สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมขอบคุณ ที่ยังรักเมตตาทินกรชาแนลพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านนะครับผม เมื่อนี้ มีภารกิจนะครับผม จะพาไปสู่ป่าพี่น้องครับ ไปสู่ป่า เหมาสะพี่น้องเหมาสะป่าเหมาสะลุงนี่แหละ ราคา 2,000 บาทพี่น้องครับผม 2,000 บาทแล้วก็จะพายายพา พี่น้องครับผมไปกินข้าวทุ่งข้าวทา จะพาพี่น้องไปเบื้องบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศทุ่งนานะครับผมจะเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปเข้าบ้านพักไปซ้อมนะครับผมพี่น้องครับก่อนที่เราจะเข้าบ้านพักไปซ้อมนะครับผม งานวันที่4ยกเลิกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมงานที่สารคามครับผมตอนนี้เขาเหลือตั้งแต่วันที่5งานโชว์ นาริตาไลฟ์ครั้งที่41ครับผมเดี๋ยวจะพยายามย้ายพี่น้องตอนนี้ป้าออกไปสู่ป่าล้อแล้วเหมา 2,000 จะเป็นยังไงไปดูบรรยากาศทุ่งนาครับผม ถึงแล้วครับผมมาถึงแล้วนะครับพี่น้องครับผมพายายอยู่ในรถผม <laughs> พายายพาหลานพี่ยาย หลังลงรถเชียวๆอยู่พี่น้อง ไปดูบรรยากาศนะครับผมการสูบป่า ติดวัดเลยพี่น้องเอ้ยหมันมาเนาะหมุดพระใหญ่พ่อมือนี่ <laughs> ตั้งแต่เห็ดจมูกมาไม่เคยใช้แว่นตาจ้าที่ลองซื้อแว่นตามาใส่ก่อนพี่น้องมันเป็นไง หมอสั่งว่าห้ามใส่แว่นตา <laughs> กันแสง เดี๋ยวนะครับ <coughs> ป้ามาสูบล้อแล้วพี่น้องยายสองยาย นะครับ เอาห้องใส่เบิ้งเปียงห้องใส่เบิ้งอยู่หม้องไหน เอ้า โมโหก็มาพร้อมกันนะจ๊ะ <laughs> ท่านเห็นสั่งอยู่ครับ ถ้าย้ายมากินป่าเพราะอันนี้รถป้ามาสูบทานะครับป้ากับลุงเราไปเบิ้งข้างในพี่น้อง ท่านแห้งอยู่พี่น้องครับ ยังไม่แห้งเลย <laughs> น่าจะมา2 ชั่วโมงอาจจะแห้งกินกับข้าวเที่ยงพอดีพี่น้องครับนี่ คิดว่าน่าจะกินกับข้าวเที่ยงพอดีครับนี่ครับ ญาติพี่น้องมาสูบให้พวกป้าพวกลุงพวกน้องนะครับพี่น้องมาเบิดทุกคนนะครับ พี่น้องมา ทุกคนถือว่าจะได้กินอยู่ดอกพี่น้อง จะได้กินอยู่ นี่ครับ จะได้กินอยู่ดอกป่าพี่น้อง สิมีอยู่ดอก ลุงเบิร์ดน่ะไปเอาคันดำมาไป
เนี่ยเอาลงมาเนี่ย ย่างไปเปิ้งว่าพระเสียมันมาได้เลยล่ะ น่ะให้เนี่ยพี่ออสเจ้าบ่ต้องหามไก่เลยกูบ่า
มัน รถจอดอยู่ไกลครับพี่น้องรถจอดอยู่ในวัด
นี่ไปถนนไงแล้วก็ลงมาหันมันมีทางลงอยู่นะ
ของมันหลายเนาะพวกเตาพวกถ่านพวกนั้น ว่าเผาป่าอยู่ข้างหน้า
เนี่ยย่างไปเบิ้งเขาย่างไปเบิ้งรถพระเสีย ก็ลงมาได้เรื่องบักนี่ย่างไป
อันนี้ขนาดท่านแล้วดิพี่น้อง ตัวใหญ่ อันนี้สูบ มันแล้วเลยนี่
เดี๋ยวเนาะ
แต่มันได้ปลาน้ำหัวสูบพี่น้องมันสิได้น้ำหัวสูบบางคนนั่น นะครับประมาณตรงนั้น เขาจะ ขุดให้น้ำมันไหลลงไปตรงนั้นนะครับแล้วก็จะสูบขึ้นไหมประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะแล้ว2 ชั่วโมง ชั่วโมง2 ชั่วโมงน่าจะแล้วนะครับ ขึ้นมาพักกินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้อง <coughs> บรรยากาศทุ่งนา นะครับ ตำ
ต้มปลา
เลิศพี่น้องเอ้ย คนสิเลือดยังบ่เลือดปานนี้อยู่ กินข้าวทุ่งนา ทุ่งอ่ะ พาญาติพี่น้องมากินข้าวนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ เตรียมของออกมากินข้าวเลยนะครับ สูบตัวหนึ่งห่างไปนะพี่น้องแล้วสูบไม้มานะครับ สูบตัวหนึ่งน็อก <laughs> ห่างต้องเอาลงเราต้องเอาลงแล้วล่ะ จับ น้อยหนึ่งครับ น้อยหนึ่งนะครับ ทีมงานป่า ไทยบ้านเพิ่นก็มาเบิ่งเล็กน้อยนะครับ เกน็อก <laughs> แล้วมันเครื่องแห้งน็อกไปเลยครับได้เอาโถ้ยเอา สูบอีกเครื่องนึงมาตั้มนะครับมาดูดออก รอติดตามนะพี่น้องว่าจะได้หลายขนาดไหนแต่ตัวนี้ก็ได้ ส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอีกเทีเดียวเอารวมๆนะพี่น้อง นะครับ อีกชั่วโมงหนึ่งน่าจะเสร็จนะครับ ออนสูบออนสูบให้แน่น่ะ <laughs> แห้งแล้วครับตอนนี้แห้งแล้ว
แต่ละเกลียวโจกอะ
ยังก็มารวมอยู่อันหัวกะโหลกเบิดเนาะ
เอาเจียวโจก
นี่โทษนะยาย
เจียวโจกกันเอา
แห้งแล้วครับผมบัดนี้แห้งแล้ว
ใส่กู
โตจะลงตอนฮดแข้งอันนี้เด้อ
ใส่
<laughs> เออไม่เห็นดอก
ตัวประเทศ
จ้าจ้าป่าจ้า
ขึ้นมาถึง
ลงแล้วนะครับตอนนี้ น้ำบกแล้ว
ลงไปครับเอาไอ้กับลูกวัดนี่นะ
รอเก็บปลาก็ถือว่าหลายเติบนะพี่น้องเงิน 2,000 ก็ถือว่า
เห็นหัวมันอยู่
โอเคอยู่พาพี่น้องมากินข้าวกิน
ซ้ำสิกิน
กระแตงบิดเอาแน่
น้ำ อยู่
มาคือบ่เอาหัวลงมาอย่างลง
ทงยุทธานะครับผม
ลูกวัดยางน้ำฝนผมนะผมหินนำเข้าเดียว
พายาย กับพี่สาวหลายๆคนป้า ลุง คุณนะพี่น้อง ขมับเลยตั้งแต่เครื่องนั้นพัง
เดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่งสวดเด้อ
ว่าตีนประกล้าเหยียบอัน หัวกะโหลกว่ะ
เจ้าลืมเกิบข่อยติเท่าออดเออเกิบข่อยเด้อ
เดี๋ยวสิพาไปถ่ายเบิ่งกัน
เกิบข่อยเด้อ
ที่ปลา วันนี้จะเก็บบรรยากาศตอนที่
น่าให้กับพี่ก๊อตนะ
เก็บต้นยางปลาแล้วก็
มาครับลุงอาจจะเป็นยังไงเล็ก
เนี่ยอะไร
ยังล่ะ
เว้ยเอาอยู่ติ
เสียเบี้ยแค่ถุงเขียวนี่แม่
บ่ไปยังไอ้นี่บ่ไปยังยังที่เป็นไหนก็ได้
เบิ่งพี่น้อง
มันนะ
ปลารวมปลาขาวปลา
ปลาแยง
ปอปลาแยงปลา
ปลาแห้ง
ปลาเดือด
เข็ง
ถ้าขายปลาตะเพียนก็ได้ค่าสร้างขึ้นแล้ว
<laughs> บ่ขายบ่ขายสู้พี่น้องกินเลย ไม่ขายครับผมอันนี้คือกิน
ยุทธศาสตร์บ่นับเด้อน่ะ
นั่นด่างเขียวเอาลงไปน้ำรถ
เราเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวผมจะเก็บไปตอนที่เบิ่ง ว่าตอนเฮาเสร็จแล้ว ปลาจะได้หลายขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศตรงนั้นแล้วก็ ว่ามันรวมๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าเฮ็ดกินไปหลายเลยที่พี่น้องทั้งย่างทั้งเผาทั้งต้มทั้งอย่างนะครับ
เขาออดเจ้าบ่เกิบขึ้นไม้
นะครับ
เดี๋ยว
มาเบิดพี่เบิดน้องเลยพี่น้อง
เกิบข่อยมีทางเดียวนึง
<laughs> สูบตัวนึงสูบยงตรงนั้นพี่น้องพัง
ลุงวัดพร้อมยังจะคำวะ
ในสูบใหม่ตัวนี้ครับ
เป้าได้เนี่ย
เอาเดี๋ยวไป เบิ้งตอนที่เขาจับเสร็จนะพี่น้อง เบิ้งผลงานพี่น้อง ผลงานวันนี้นะครับ เบิ้ง ปลาพี่น้องแล้วไปแจกพี่แจกน้องกินนะครับผมก็คือเงิน 2,000 บาทซื้อสระ เหมาสระว่าไงพี่น้องครับผม 2,000 บาทนะครับผม แล้วนี่เป็นพวกปลา กระดีปลาเดือดนะภาษาเราปลาเดือด นี่เป็นปลาขาวปลาข้าวเห็ดสมนะพี่น้อง อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ ได้หลายอยู่พี่น้อง เพิ่ง อันเด็กน้อยในบ้านเพิ่น อยากเก็บ เพิ่นมานะครับเพิ่นมาเก็บเพิ่นมาขอเก็บก็เลยให้เด็กน้อยเพราะเจ้าของเก็บแล้วก็เลยให้เด็กน้อยเก็บ นะครับผมตอนนี้ คนพี่น้องป้องไปสุขุสุคนมานั่งกินน้ำกันอยู่นี่ครับ เบิ่งเอาครับ
เนาะ มีเถาหานี่จะวางแห้งหลาย
เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งปลา
คัดตัวใหญ่ออกก่อนนะ
ถื
ถ้าตัวใหญ่ออก ได้จักโต
อว่าได้อยู่นะครับพี่น้องครับ 2,000 บาทก็ถือว่าโอเคอยู่ ถ้ากินอยู่บ้านกินอยู่พุ่นก็ประมาณ76 โลเนาะ
เอามา
นี่ครับ
100 โลนึง
ตอนเมื่อกี้ เก็บของขึ้นรถนะครับผมพี่น้องแล้วก็ตรงนี้ก็ เอาปลามาบ้านแล้วนะครับผมตี นี่คือเหมาราคา 2,000 บาทนะครับผมแล้วก็สิแจกพี่น้องกินเลยนะครับผม แจกพี่น้องกินเลยนะครับ ไม่ได้ไปขายนะครับพี่น้องครับ นี่จะเป็นปลา ตะเพียน อันนี้อย่างนี้
โอเค
โอ้ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งปลา
ปลาเดือด
คุณลายถัง
ก็ไม่นักเนาะ นี่ละ บ่หลายตัวดอก ปลาดุกก็บ่หลาย
อันนี้คือไซส์ใหญ่
ไหน อันไหนมึงจะเอา อันไหนมึงจะเอา
เดี๋ยวจะแบ่งไปให้ ทีมงานกินนะครับผม ทีมงานน่ะอยู่บ้านพักนะครับผม เดี๋ยวสิ เอาไปให้จักชุดหนึ่ง เดี๋ยวขอแบ่งปลาแบ่งหยังก่อนนะ ให้พี่น้องกินแล้วก็สิแบ่งไปให้ทีมงานกินสักชุดหนึ่ง คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวเดียว เกินแล้วเนาะ
ตายไปเลย
เกินแล้วเนาะ
คัดออกตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่เท่านี้ละ
ตัวใหญ่นี่บ่แม่นมีแค่นี้นะพี่น้อง เพราะว่าเขากินไปนำ
อัน
เขากินไปนำ
คัดออก คัดออก เออ
เบิ่งไซส์นี่ ไอ้ไซส์นี้คือไซส์งามๆพี่น้อง ไซส์แบบ 4-5 ตัวโลประมาณนี้นะครับ หลายสวย พอได้กินครับผม แจกพี่แจกน้องกินนะครับ
โบเด้อพี่อ้าย ปลาโบ
ตัวตายออก
กินสามคาบไปแล้ว อันนี้ตัวตายพี่น้อง ครับ
ตาย ตาย
แล้วที่กินข้าวแลงพร้อมนะครับ ผมอยู่นี่นะครับ
ทางขาวกับ
อันนี้อยู่บ้านป้านะครับ
รู้จักแถวบ้านดงเพ็งนั่น
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทินกร ชาแนล พร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่าน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ